กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านอนุพงศ์
ผ้าไหมงามงามกูงดงามอารยธรรมพันธ์อ่อนต่อตาตนอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ ยังช่วยฝึกตนฝนวังวนสิลาละแผ่นดินธรรมผูกเลี้ยงเมตตาธรรม บัวบานงานดอกลำดวนสีพฤกษ์สวนประเพณีสีเผ่าไทย ลาดัง หนุ่มสาวเยือนมาแล้วไม่จากไป เสียงตลอดทางลอยที่ศรีสะเกษอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ
ทราบว่าในกิจกรรมประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ566 จนถึง 4 มกราคม 2560 ค่ะ มี To be number one ด้วยนะคะ
แล้วก็ มี To be number one ด้วยนะครั่บและ
ใช
ที่ 26 ธันวาคม 2566 ถึงวัน
กวดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกวดผ้าลายพระราชทาน สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ที่มีคุณภาพจากผู้ผลิต
ขยับเข้ามานะครับ มุมซ้ายขวานะครับ ในการจัดงานนะครับ เราจะนับถอยหลังพร้อมกันครับ พี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนพร้อมแล้วนะครับ และ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการ
ต่างๆ ที่ท่านทุกส่วนฝ่ายได้บันทึกภาพแห่งความงดงามไว้นะครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับพร้อมกับท่าน นายกเหล่ากาชาด
ท่านนายกเหล่ากาชาดของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ตอนนี้มอเตอร์ที่โชว์ไว้นะครับ
ใส่ลงไปในตะกร้า
ที่โชว์ไว้
สังเกตด้วยนะครับว่าตะกร้าไหนจะลงบริเวณไหนนะครับ
เตรียมตัวเด้อผู้ใดยืนเบิ่งผู้ใดเด้
ซื้อบัตรไว้ก่อนอย่าเพิ่งตักอย่าเพิ่งตักรอสักครู่รอสักครู่ลุ้นอยู่ว่ามอเตอร์ไซค์จะลงตะกร้าไหนนะครับเดี๋ยวเดินตะกร้าเลยเนาะ
พ่อหนาผู้สื่อข่าวคนว่าหอบไปเลยว่าซั่น เหมาทีละพัน
มาเบิ่งหัน
มอเตอร์ไซค์แท้ๆเนาะ
บ่เบิ่งหันนะครับแม่นผมเอาไม้กันไปเลยเลย ผมบอกว่าสีเขียวมันมีสีเขียวแล้วมีหนองในห่างทุกตัว ผมสีขาวกับสีแดงกับบ้านใดมอเตอร์ไซค์แน่นอน
นะครับ เวทีกลางตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่จบสิ้นไป
เป็น เนื้อทุเรียนล้วนๆนะคะทุเรียน
ไว้มาขายผักแล้ว
ไม่เคยนะครับ คุณบ้านประชาคม ในปี 2500 แล้วก็คุณครูจินดารุณีนะครับซึ่งจะได้นำเรียน
ทองบุญศรีนะคะซึ่งเป็นผ้าทอแบรนด์ศรีสะเกษนะคะ เป็นผ้าทอพื้นถิ่นของศรีสะเกษเลยนะคะ
ผ้าสีมนันนะคะ
ก็คือทั้ง 5สีก็คือมีสีลำดวนนะครับก็คือสีเหลืองของคุณครูสกุล
เป็นลายของพระราชทานค่ะตัวนี้ย้อมด้วยสีธรรมชาติค่ะเป็นสี
นะครับ สีลาวาก็ดูหลายประเทศ
สามารถเป็นคะแนนเพื่อประกอบกับการตัดสินและมอบรางวัลนะคะ
สายและเครื่องแต่งยศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรถจักรยาน รองชนะเลิศอันดับสอง เงินสด4,000 บาทพร้อมสายสะพายไว้ก่อนเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้มีคุณ ช่อสีแดงนะคะมูลค่า 100 บาทให้กับลูกๆชมพู่
เพื่อที่จะ ได้ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานประกวดผ้าพื้นกาชาดด้วยการชมการ
ลาวค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องออร์แกนครับหมายเลข 39
วรินทร์บัวพันธ์ชื่อเล่นชื่อน้องหมูนุ่มค่ะ อายุ6 ขวบกำลังเรียนอยู่ชั้น